ครับก็ขอความสุขสวัสดีอีกครั้งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับเนาะ
ลำไยครับลำไยลำไย ลำไยลำไยลำไย
ครับหลังจากที่ผมไปเยี่ยมพี่ชายนะไปอยู่สวนลำไยอันนี้คือลำไยของพี่ชายเนาะคือของ พี่ชายผมนะครับเนาะผมก็ วันนี้มีโอกาสไปเที่ยวชม วัดเขาถ้ำนะครับเนาะหรือวัดสิริบรรพตนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวชมวัดเขาถ้ำครับผมเนาะเป็นของพระอาจารย์พราหมณ์เป็นของอาจารย์พราหมณ์นะครับนะอันนี้ผมก็ พอมาถึงก็ประมาณผมวันนี้ผมก็มาฉันข้าวที่ไร่นะครับไร่ของพี่สาวนะครับ พี่สาว คืออ่าเขาเรียกว่า อ่า ตรงนี้เป็นสำนักสงฆ์ของอ่าสิริบรรพตหรือบัวพ้นน้ำนี่อยู่ที่ อ่าอยู่ที่บนภูเขานะอยู่บนเขาในไร่ของพี่เขยนะครับเนาะ พี่สาว ครับผมจะพาไปลงไปชมถ้ำดูภาพบรรยากาศภายในบริเวณ สำนักสงฆ์สิริบรรพตนะครับเนาะอันนี้คือจะเป็นถ้ำนะครับถ้ำตรงนี้จะเป็นถ้ำเม่นเก่านะครับเนาะก็ อาจารย์พราหมณ์ท่านก็มาทำ เขาเรียกว่ามา ทำแบบเอาขี้ค้างคาวอะไรออกเยอะแยะเลยครับเราก็มาทำโอ้และทำสวยงามมากครับผมแต่ด้านในผมไม่ได้เข้าไปเพราะไฟไม่ได้เปิดนะครับมาไฟไม่ได้เปิดจะเข้าไปด้านโน้นนะ จะลงไปแบบโอ้ทำสวยงามมากครับผมเนาะ สมัยก่อนผมเข้าไปดูนะครับตอนนี้ก็ ตอนนี้ไม่ได้เปิดให้คนเข้าไปเพราะว่ามันค้างคาวมันก็เยอะครับผมเนาะ ครับอันนี้คือน้ำหยดเลยนะครับเนี่ยน้ำหยดลงมาอันนี้คือในถ้ำนะครับผนังถ้ำนะครับ ผมก็เข้าไปดูไม่ได้นานครับเพราะว่ามันมันเข้าไปไม่ได้มันมืดผมก็เลยออกมาผมอันนี้ก็คือ ภาพภายในถ้ำบัวพ้นน้ำนะครับ สมัยก่อนจะเป็นบัวพ้นน้ำนะครับเดี๋ยวนี้ก็มาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น วัดสิริบรรพตนะครับ สร้างโดยผู้เริ่มก่อสำนักขึ้นมาก็คืออาจารย์พราหมณ์ท่านเป็นพราหมณ์นะครับนะท่านเป็นพราหมณ์ นุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ท่านมา เปิดสำนักอยู่ที่นี่นะครับนะแรกก็เป็นกุฏิเล็กๆนะครับเนาะมี กุฏิเล็กๆมาทำตอนนี้ก็บูรณะปฏิสังขรณ์ก็จะเอาพระมาจำพรรษาอยู่นะครับเนาะ วัดนี้เป็นวัดของธรรมยุทธ์ครับผมเนาะเป็นวัดของธรรมยุทธ์สายมาจากโน้นของพระอาจารย์หลวงตาสิรินะครับเนาะ หลวงตาสิริอยู่ขอนแก่นนะครับเนาะ ท่านก็นำลูกทีมมาหลังจากที่โยมพราหมณ์ ถวายเป็น ให้แก่หลวงพ่อสิรินะครับเนาะ ท่านก็มาบูรณะไปสังขรณ์ ครับมันจะมืดนะครับตามแสงอะไรผมจะถ่ายไปลักษณะแบบนี้ครับผมอันนี้คือลงมา ดูด้านล่างนะครับเนาะดูด้านล่างของ อันนี้ก็จะเป็นที่ทำสำหรับทำเขาเรียกว่าเป็นโรงครัวอะไรประมาณนั้นนะครับนะเป็นโรงครัวเป็นอะไรสำหรับญาติโยมแล้วมีห้องน้ำห้องอะไรมาทำซิกแซกมากครับผมเนาะคือจะอยู่ในหลืบในถ้ำตรงไหนเป็นถ้ำเป็นหลืบผมก็จะทำเอาดินออกแล้วก็ทำเป็น หลายๆอย่างครับผมเนาะ นี่ก็โปงเก่าเนี่ยจะเป็นหินเป็นย้อยลักษณะนี้ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปบน ชมรอบๆก่อนนะครับเนาะผมจะถ่ายทุกช็อตเลยนะครับเนาะผมก็เคยมาตรงนี้ประมาณสามครั้งแล้วนะครับเนาะมามาดูแต่ผมไม่เคยได้ถ่ายลงคลิปครับผม อันไหนที่เป็นหินเป็นอะไรที่มันโผล่ขึ้นมาก็จะอนุรักษ์ไว้ลักษณะแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหอสูงใหญ่นะครับเนาะหอคอยเป็นหอ หอสูงที่มองออกมาทางไกลๆไกลๆนี่จะเป็นโดมสวยครับผมเนาะมองได้ทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับเนาะถ้าขึ้นไปด้านบนจะมีอยู่สองชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไป ตอนนี้ก็ชมภาพบรรยากาศโดยรอบๆก่อนนะครับอันนู้นจะเป็นดงป่าลำไยนะครับป่าลำไยด้านโน้นก็จะเป็นของ พี่เขยพี่สาวนะครับนะอยู่ด้านโน้นด้านล่างครับผมนะ ที่ตรงนี้ก็สมัยก่อนผมเป็นหนุ่มผมก็มาฟันที่ตรงนี้นะครับเนาะ ตรงนี้เป็นป่าเป็นดงเม่นครับผมเนาะเป็นดงเม่นเม่นเยอะมากครับผมอันนี้คือสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมบัวพ้นน้ำ ตรงนี้จะเป็นหินขาวสมัยก่อนมันอีมุงจะเยอะมากแล้วคนเหยียบเข้าไปไม่ได้เลยนะครับหนามแหลมมากหนามอีมุงหนามอีมุง ตอนนี้ก็ บูรณะไปสังขรณ์เตียนหมดแล้วครับเนาะเหลือแต่หินขาวๆลักษณะแบบนี้ครับผม มันเป็นดงเม่นเก่าครับผมตรงนี้นะเป็นดงเม่นเก่าเป็นที่ทำมาหากินไม่ได้นะครับเป็นหิน ก็เลยอนุรักษ์ไว้ทีนี้อาจารย์พราหมณ์ท่านก็มา ซื้อไว้นะครับเนาะมาเป็นตั้งสำนักปฏิบัติธรรม ครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปด้านบนโดมหอคอยตรงนี้เขาจะเป็นลักษณะมองได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบองศาภายในชั้นสองนะครับอันนี้เป็นชั้นแรก นะครับจะเป็นลักษณะอันนี้ชั้น ชั้นหนึ่งนะครับจะมีพระ ประธานคือพระเป็นพระพุทธชินราชนะครับเนาะสำหรับตั้งไว้ นะครับให้ใครที่ขึ้นมาก็สักการะบูชานะครับอันนี้จะเป็นหลังคาโดมครับผม ครับอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศผมถ่ายจากชั้นสองนะครับเนาะ ชั้นหนึ่งชั้นแรกนะครับชั้นแรก จะเป็นลักษณะแบบนี้ด้านโน้นก็จะเป็น ผมจะถ่ายทุกหลายๆช็อตหลายๆมุมให้ได้ดูกันครับผม อากาศตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมอากาศตอนนี้ครึ้มๆที่ผมไปถ่ายทำแล้วก็ฝนตกตลอดเลยนะครับฝนตกตลอด ก็ภาพออกมาก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับผมก็ถ่าย ก็ย้อนแสงบ้างมาย้อนแสงบ้างผมใช้กล้อง GoPro แปดเป็นตัวถ่ายนะครับเนาะ อันนี้ผมจะขึ้นไปชั้นสุดท้ายนะครับชั้นอ่าเขาเรียกว่าชั้นชั้นบนสุดนะครับเนาะก็จะถ่ายภาพบรรยากาศมุมสูง มาให้ได้ชมกันนะครับสำหรับ ที่พักสงฆ์สิริบรรพตหรือบัวพ้นน้ำนะครับเนาะของอาจารย์พราหมณ์ผู้ก่อตั้ง เดี๋ยวนี้ก็มีพระมาจำพรรษาแล้วนะครับห้ารูปนะครับเนาะตอนนี้ก็ห้ารูปนะครับจำพรรษาแล้วนิมนต์มาจาก หลวงพ่อ หลวงตาสิริท่าน เอามาเป็นของสำนักสงฆ์ของธรรมยุทธ์ครับผม ครับอันนี้คือมุมสูงด้านนู้นก็จะเป็นที่ว่าจะสร้างพระนอนนะพระนอนเป็นรูปโครงสร้างลักษณะแบบนั้นนะด้านโน้นมองเห็นไกลๆนะครับอันนั้นคือ ว่าจะสร้างทำพระนอนก่อนทีนี้อาจารย์พราหมณ์ท่านก็มาป่วยนะครับมาป่วยก็เลย อยู่สร้างไม่ได้นะก็เลย ให้พระมา ทำหน้าที่ต่อครับผมเนาะ ครับอันนี้ก็ภาพบรรยากาศนะอากาศก็ครึ้มฝนก็จะตกแล้วนะครับเนาะ เป็นภาพที่ออกมาก็ไม่ชัดไม่คมไม่ชัดเท่าไหร่ครับผมเนาะ ครับอันนี้ผมก็ถ่าย เซลฟี่ภาพตัวเองนิดหนึ่งครับผมเนาะภาพบรรยากาศ นะครับ พระเอกครับผมพระเอก ครับอันนี้ผมจะถ่ายแบบประมาณแปด สามร้อยหกสิบองศาครับผมเราก็จะมองภาพโดยรอบเป็นด้านโน้นจะเป็นภูเขา มองเห็นไกลมากทัศนียภาพ มองไกลๆจะเห็นโดมตรงนี้สวยครับผมเนาะ ผมจะถ่ายมุมไกลให้ดูอีกครั้งครับผม ครับอันนี้ผมก็มาศาลานะตรงนี้ก็เป็นศาลาที่ครับ
เฮ็ดอีหยังอ่ะ เฮ็ดอีหยัง
มาจังได ไปจังไดมาจัง้ได
โอ ยมาเที่ยวซื้อละเออ
เด้
มางาน
หมอก็เห็นหน้าเห็นตา
เออ สบายดีว่ะ
จ้าสำบายดีอยู่
โอ้
เอาอันนี้ออกมาตากแดดให้เพิ่นเพิ่นว่ามัน
เออแม่นแม่นแม่นขัดถึกน้ำแล้วก็มันสิบูมันสิหยัง
ย่านมันมู อืมมันซุ่ม
เออแต่ละเพิ่นอยู่ไสล่ะนี่อาจารย์เนี่ย
อยู่คุณ
ฮะเออเดี๋ยวไป
ครับ
อืม
ก็มาเจอโยมอวนนะครับโยมอวนก็เป็นโยมอุปถากที่วัดนี้นะครับเนาะ
โอ้ยก็มาเที่ยว อ่าแล้ว โอ้
อวน คือแม่ขาวมีแม่ขาวมี
สวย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 
พระพระป่าพระธรรมยุทธ์จะมีลักษณะแบบนี้ที่นี่ครับคือแม่ชีอันนี้ก็คือพระอาจารย์หลวงตาสิรินะครับเนาะ
เออสวยมหาสัตว์
ท่านก็มีบทบาทในการบูรณะ ไปสังขรณ์บัวพ้นน้ำนะครับนะท่านก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดสิริบรรพตนะครับ ท่านมาปฏิเขาเรียกว่ามาบูรณะไปสังขรณ์นะสวยงามมากครับผมเนาะ ปีนี้ก็พระป่าไม่ใช่กฐินก็ได้หกแสนกว่านะครับเนาะหกแสนกว่าก็ถือว่า อันนี้คือสำนักสงฆ์สิริบรรพตนะครับ คือพระป่าปีพระฐินปีนี้ได้หกแสนกว่าครับผมนะสำหรับ ที่พักสงฆ์สิริบรรพตนะก็ถือว่า ญาติโยมก็ศรัทธานะครับนะศรัทธามากนะในสายพระป่าครับผมสายพระป่า จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็จะอยู่ตามโขดตามหินตามป่าประมาณนั้นตามสายเขาเรียกว่า อะไรอรัญญวาสีครับผมเนาะ อรัญญวาสีเป็นพระป่าหรือพระธรรมยุทธ์นะครับ ครับอันนี้ผมก็จะลงมาพามาดูด้านล่างอีกด้านล่างมันจะมีอยู่ด้านบนก็จะเป็นที่หอฉันนะครับอันนี้ด้านล่างก็จะเป็นห้องน้ำบางห้องเก็บของประมาณนั้นก็จะเป็นหลืบเป็น ซอกถ้ำนะครับนะเป็นลักษณะแบบนี้นะจะมีหินยอกหินหินงอกออกมาวันนี้ก็ปล่อยเป็นธรรมชาตินะ ก็จะมีหินลักษณะแบบนี้ขึ้นมาก็เขาไม่เอาทิ้งนะครับไม่ทุบก็ โบกปูนครอบไปลักษณะแบบนี้ครับผมอันนี้คือภาพบรรยากาศที่ผมถ่าย โดยรวม นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านสำหรับ เป็นศาลานะครับหอฉันหรือสำหรับญาติโยมต้อนรับ ญาติโยมที่มาทำบุญนะครับ ญาติโยมที่มาทำบุญ ด้านนู้นก็จะเป็นทางออกทางเข้านะครับทางเข้าวัด ตรงนี้จะเป็นที่เก็บน้ำนะครับเก็บน้ำเก็บพวก อุปกรณ์หลายๆอย่างครับผม
เจริญพรเจริญพรดีละดีละอาสาธุเจริญพร
ครับอันนี้ก็คือแม่ชีมีแม่ชีอยู่หนึ่งองค์ครับผมเนาะสำหรับอุปถาก
อยู่กันที่องค์นะไม่ที่น่ะ นี่จะองค์เนี่ย สองสอง
จัดข้าวจัดน้ำนะครับเนาะ
เขามาซอย
ถวายพระ
เออเอาเอาดีแล้วดีแล้ว
อ๋อ อยู่ไหน
ผมก็ไม่ได้ถามชื่อเลยครับไม่ได้ถามชื่อ
<laughs> อยู่พัทยา
มาอยู่นี่เนาะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องต้องไปก่อน
ครับก็คุยกันแบบปฏินะเขาคุยกันแบบธรรมดานะครับอันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับผมก็จะถ่ายภาพเก็บมุมสวยงามในการ
หลายแล้วอยู่หลายแล้วโอ้ยโหบักกอสุกเลย
ในสายผ้าป่านะครับเพราะว่ามันอยู่ที่
โอ้ย
อยู่
โอ้ย
เขาเรียกว่า เป็น อยู่ อยู่ในที่ของพี่เขยนะครับเนาะคือคือเขาซื้อจากพี่เขยแล้วนะครับ
ก็ไม่มีภาระอะไรแล้วนะ
ถ้าผมที่ผมเคยอยู่มานี่ผมออกจาก
อันนี้ผมมาปฏิสันถานกับ
อยู่เนี่ยมันเงียบเหงาดีแล้ว
ผู้รักษาการนะครับ
ผมออกจากอาจารย์ไปนี่ ผมส่วนมาก ผมก็จะไม่ค่อยมาอยู่อย่างนี้ไง ผมจะเข้า ผมจะไปทางนู่น ทางกาญจนบุรีทางนี้นี่เข้าป่าเข้าในไปอยู่อย่างนี้ <laughs> ผมชอบไปอยู่อย่างนั้นอย่างนี้นะ ผมไม่ค่อยจะชอบมาอยู่ลักษณะอย่างนี้ อันนี้นี่มันหนีไม่ออก
อืม
หนีไม่ออกเพราะว่า ผมเพิ่นบวช ผมบวช
ครับนั่นก็คือการปฏิสันถานพูดคุยกันตามสารทุกข์สุขดิบครับผมผมก็ตัดออกมาเป็นช่วงๆเป็นฉากๆไปครับ อันนี้ผมจะพาขึ้นไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับมุมที่ว่าสร้างพระนอนตรงนี้จะทำพระนอนอันนี้คือโครงสร้างที่จะทำพระนอนใหญ่นะครับตรงนี้นะครับ หลังจากที่อาจารย์พราหมณ์ท่านป่วยท่านก็ ไม่ได้สร้างอีกต่อนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าอันนู้นนะครับคือเจดีย์ที่ผมพาขึ้นไปโน้นด้านโน้นสูงครับผม นะครับเจดีย์ที่เป็นชั้นจะมีอยู่สองสองชั้นนะครับ สองชั้นด้านโน้นที่ผมพาขึ้นไปถ่ายเมื่อตะกี้นี้ครับ อันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับแล้วผมถ่ายออกมาจะเป็นตรงนี้ว่ากะว่าจะเป็น ทำเป็น กุฏิพระนะครับ อันนี้ก็คือภาพพระเอกอีก อีกหน่อยหนึ่งครับพระเอกครับผม ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผมมาถ่ายทำคลิปดูภาพบรรยากาศนะครับที่หลายปีแล้วครับผมไม่ได้มาเพิ่งไป ตอนงานศพของคุณโยมสำลีเพชรสงครามนะครับก็ถือว่าได้มีโอกาสไปเที่ยวชม สถานที่ เป็นวัดบัวพ้นน้ำนะครับ ครับอันนี้ก็คือที่สำหรับทำพระนอนใหญ่ อันนี้ก็เป็นห้องพักสำหรับพระภิกษุหรือพระที่เป็นอาคันตุกะนะครับที่จะมา เยี่ยมมาเที่ยวประมาณนั้นนะครับก็จะถือว่ามีที่พักให้นะครับสำหรับที่พระสงฆ์ประมาณนั้นเป็นทัศนียภาพที่ มองดูสวยงามมากครับผมนี่ก็คือ กุฏินะครับนะหลังจากที่ได้จตุปัจจัยก็สร้างกุฏิไว้รองรับนะรองรับพระเถรานุเถระ ทั้งหลายที่เดินทางมาเที่ยวชมสำนักบัวพ้นน้ำนะครับ มองไปทางไหนก็ดูสวยงามมากครับผมเนาะจะเห็นป่าลำไย ของญาติโยมชาวบ้านนะครับเนาะ เป็นมุมสูงนะครับเสานี้ก็เขาลูกนี้สูงครับผมเนาะ ครับเครื่องอำนวยความสะดวกก็มีครบนะครับเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นหินหินขาวนะครับหินขาว สมัยก่อนเป็นป่าดงเม่นเลยนะครับตรงนี้ดงเม่นมาก อาจจะมี โยมคนหนึ่งนะครับท่านเป็นพรานเขาเรียกว่าพัน ชื่ออะไรนะพันเล่งพันเล่งครับผมเนาะพันเล่งเขาจะมา ยิงเม่นประจำนะอยู่เขาลูกนี้นะครับเขาสำนักตอนนั้นยังไม่ได้ตั้งสำนักสงฆ์นะครับเนาะเม่นเยอะมาก อาจจะมีเม่นมากินสมัยผมมาอยู่ใหม่ๆตอนผมเป็นหนุ่มผมก็เห็นรอยเม่นอยู่นะครับเขาก็มาดักแผ่วยิงแผ่วนะครับ เอามากินกันหลายตัวอยู่ครับอันนี้ก็คือเป็นหลังคาที่ครอบหลังคาไว้ที่ผมเข้าไปถ่ายทำเมื่อกี้นี้ครับ มุมนี้จะเป็นมุมสูงครับอันนี้ก็จะเป็นแทงน้ำสำหรับเก็บน้ำไว้สำหรับบริโภคนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างครับผมเนาะ
อันนี้แม่นหม่องอยู่ของแม่ซี่ตินี่
ครับอันนี้ผมก็จะมาถ่ายทำภาพข้องกุฏิแม่ชีครับผมเนาะ
โอ หมอ ขอถ่ายแป๊บหนึ่งโอ
นี่ก็คือ้แม่อ้วน
ยดูเป็นศิลปะ เป็นศิลปะมากทำ
ครับกุฏิแม่ชีตรงนี้ก็จะ
สวยสด
สร้างไว้ลักษณะแบบนี้สำหรับ
ว้า
อาคันตุกะก็จะมาแบบกันตรงนี้ก็จะเป็นที่
ก็สีไปตะโดนเนาะ
สวยงามมาก
สำหรับ
เฮ็ดบ่ทันแล้ว
เลย
ฉันพวกกาแฟพวก
อืม
สีไป
อะไรประมาณนั้นนะครับเนาะสำหรับกุฏิแม่ชีสร้าง
นี่จะเป็นห้อง
เฮ็ดอยู่
อาจารย์พราหมณ์ท่านก็ออกแบบได้สวยงาม
โอ้อาจารย์ภาพก็เห็นงามเลยเนาะ
ผมก็มีโอกาสญาติพูดคุยกับแม่ชีกับญาติโยมแม่อ้วนนะครับเนาะ
แต่อันนี้มองอาจารย์ภาพอยู่อยู่มอง
ทั้งสอง
คนมาแต่งเติมอีกโอ
สอง้องค์นะครับเนาะ
ยเป็นภาพบรรยากาศสวยงามมาก
หนึ่งองค์กับหนึ่งพราหมณ์นะครับเนาะ
สีไหม
มาปฏิบัติธรรม
เฮ็ดสีใหม่ใส่ใหม่
ใส่ไหม จ้าอ่า
ผมก็ไม่มี
จังว่าเป็นที่โดดตัวว่า
เวลาได้คุยกันมากนะครับเพราะผมต้องไปฉันเพลแล้วก็จะไปทำ ทะเบียนรถต่อทะเบียนรถต่อ
อยู่ป่าโอ้ยอยู่เพิ่นอาจารย์องค์นี้เพิ่นปฏิบัติเพิ่น
เนาะ ครับอันนี้ก็คือภาพบรรยากาศที่ผมถ่ายที่ว่า
ดีผ้าน้ำผ้าเฮ็ดดี
แทบจะทุกช็อตแล้วนะครับเนาะ
ดีแล้ว
สำหรับ
มองไหนบ่ดีก็ดัดแปลงแก้ไข
สำนักสงฆ์วัดสิริบรรพตหรือบัวพ้นน้ำครับผมเนาะ
เออเสริมแต่ง นี่ล่ะพระมันต้องพัฒนาแบบนี้มันจังซี่ภาพบรรยากาศ
ผมก็ มีโอกาสได้ไปถ่ายทำก็ถือว่า เป็นภาพที่ได้ดูได้ชมนะครับเนาะเป็น สร้างเป็นแบบในถ้ำในหินอะไรเป็นเลิกเป็นหินอะไรก็จะเจาะเข้าไปทำลักษณะแบบนี้นะเป็นงานศิลปะ ของอาจารย์พราหมณ์นะครับ ท่านเป็นพราหมณ์นะครับตั้งสำนักพราหมณ์นี้ก็จะ มีวิชาความรู้เขาก็ไปบวชเป็นพระมานานแล้วนะครับแต่เขาก็สึกออกมามาเป็นพราหมณ์เขาก็มี
นี่คือภาพบรรยากาศ
ทำหน้าที่ยกศาลพระภูมิ อะไรหลายๆอย่างนะครับเนาะท่านก็ได้จตุปัจจัยจากญาติโยมมาก็มาทำสำนักของท่านเอง เมื่อท่านก็ป่วยไข้ท่านก็ไม่ดูแลไม่ได้ท่านก็ ยกสำนักของท่านนี้ให้สำหรับพระธรรมยุทธ์ คือหลวงตาสิรินะครับท่านก็มาบูร้ณะไปสังขรณ์ต่อ
โอ ย บน
หลังจากหลวงตาสิริก็เอาพระ ที่เป็นลูกศิษย์ของท่านให้มาประจำอยู่ที่ วัดสิริบรรพตบัวพ้นน้ำนี้นะครับ ก็คงอีก อีกไม่กี่ปีก็คงจะเจริญแล้วครับเนาะตอนนี้ก็จะขอเป็นวัดอยู่นะครับเนาะก็คงจะจะเดินเรื่องอยู่นะครับขอเป็นวัดวัดนี้เป็นวัดของธรรมยุทธ์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น สำหรับที่ทิ้งขยะ กับข้าวภัตตาหารอะไรประมาณก็จะมีถังใส่นะครับเนาะมีถังใส่มี เก็บภาพบรรยากาศ ครับอันนี้ก็คือภาพของ หลวงพ่อสิริหลวงพ่อสิริครับหลวงตาสิริ ผมก็ลืมฉายาเขาครับอันนี้ก็คืองานพระป่าเมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ได้เงินไปหกแสนกว่านะครับเนาะสำหรับพระป่า ถือว่าญาติโยมศรัทธามากนะครับเนาะมีความศรัทธาในสายพระป่านะครับเนาะมีการทำบุญคือจะมี อาจารย์ท่านก็จะพาญาติโยมมาปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมลักษณะแบบนี้นะครับเนาะสำหรับพระป่าในสายพระป่าก็จะเป็นลักษณะเดียวกันหมดนะครับเนาะ ในการพาญาติโยมสาธุชนที่ศรัทธาในการบำเพ็ญบุญทั้งหลายก็จะ พานั่งสมาธิสวดมนต์เจริญภาวนานะครับเนาะภาวนาสมาธิ ประมาณนั้นก็เป็นบุญเป็นกุศลนะครับเนาะสำหรับสายนี้ อันนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเนาะผมก็จะเดินทางกลับอันนี้คือภาพบรรยากาศด้านที่เสมอที่ราบนะครับเนาะก็จะเป็น ตรงนี้ก็ที่ประมาณ หกเจ็ด ไร่นะครับเนาะก็ถือว่าทำสร้างวัดได้นะครับเนาะ หลังจากนั้นพอได้เวลาผมก็จะมาฉันเพลห้าโมงครึ่งแล้วนะครับที่ผมลงมาจากวัดครับผมเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆผมก็จะ นำมาเสนอครับผมเนาะเป็นภาพหาความรู้เป็นภาพบรรยากาศในฐานะที่ผมเป็นการเดินทางไปวัดนั้นวัดนี้บ่อยๆผมก็จะถ่ายทำสถานที่ต่างๆมาให้ดู ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผม